สวัสดีครับกลับมาเจอกับหลังอีกแล้วนะครับผมที่บริษัท Thor Auto สาขาที่สองนะใครที่กำลังตามหานะครับรถกระบะสี่ประตูคุณผู้ชมบอกเลยวันนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับผมมาให้รับชมกันแล้วคัดตัวเด็ดคัดตัวดีนะครับบอกเลยว่าคุ้มทุกรุ่นทุกคันแน่นอนนะครับก็มาเจอกับหลังเช่นเคยนะครับผู้การฝ่ายขายบริษัท Thor Auto นะครับวันนี้เราอยู่ที่สาขาสองนะหลายท่านสงสัยนะครับว่าสาขาสองตั้งอยู่ที่ไหนนะครับผมผมอยู่ตรงสี่แยกมินบุรีนะครับผมตรงนี้เลยนะ ใต้สะพานนะครับผมอยู่ซอยนะครับผม สุวินทวงศ์หนึ่งทับหนึ่งนะครับก็สามารถนะเข้ามารับชมตัวรถกันได้นะป้ายเบลเลอร์เลยคุณผู้ชมนี่ สีฟ้าๆนะครับมีเบอร์โทรของบอสนะและ ป้ายค้อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมก็จะมาเจอกันที่ Thor Auto สาขาสองนะครับตอนนี้รถกระบะเราจัดหนักจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปยกสูงตัวเตี้ยนะครับตัว Z Edition นะมีให้เลือกกันแบบครบๆแน่นอนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมตัวรถกันเลยนะครับคันแรกก่อนเลยคุณผู้ชมบอกเลยว่านะครับ ในตลาดตอนนี้หายากที่สุดนะครับผมเป็น สอง สี่ E พัทนะคันนี้สภาพสวยกริบเลยอยู่ในโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับงานดีนะครับคัดเกรด A แน่นอนนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime มาครบนะครับกระจังด้านหน้าได้เป็นหน้าหล่อเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวช่องลงช่องลมทุกอย่างนะครับตาโลโก้ Toyota มาแบบชัดมาแบบคมครับผมกรอบคมนี่ใสกริกทั้งสองฝั่งเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้าไปครบนะครับผมเหลี่ยมมุมสันเหลี่ยมตัวรถนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวฝากระโปรงนะด้านข้างตัวรถโป่งล้อซุ้มล้อคมกริบทุกจุดแน่นอน ตัวยางนะครับคุณผู้ชมนี่ได้ยางแบนชั้นนำนะครับตัวนี้ได้เป็นมิชลินนะได้เป็นมิชลินเลยเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยบอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มแน่นอน กระโหลกซุ้มล้อโช้คเชิร์กทุกอย่างนะครับบอกเลยว่าใสสวยนะนี่หัวนุ้งหัวน็อตไม่มีกระดิกไม่มีแกะไม่มีไขแน่นอนตาโลโก้ Hilux นะครับมีไปแบบครบๆนะกระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม กันศาสตร์นะครับตาโลโก้ Toyota บอกเลยว่าชัดเจนนะ ที่จับเป็นโครเมียมนะครับตัวเบ้ารองมือจับนี่ของ Toyota แท้ๆนะอ c เซสซอรี่แท้ๆเลยของ Toyota นะครับตัวนี้เบ้านี้นะบอกได้เลยนะครับว่าถ้าไปซื้อนะครับที่ศูนย์เนาะจะอยู่ที่ rate ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับอยู่ที่เราไม่ต้องเสียตังค์นะเอาไปใช้เท่ๆหล่อๆแบบนี้ได้เลย ในส่วนของตัวภายในนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าผมหาที่ตินะครับข้อแตกต่างระหว่างป้ายแดงกับมือสองไม่เจอจริงๆภายในเรียมภายในใหม่นะครับผมตัวถุงนะครับคุมม่านบังแดดมีปลายแบบครบๆพวงมาลัยเป็น multifunction มาพร้อมหน้าจอกล้องถอยครับผมคุณผู้ชมเฮ้หัวกงหัวเกียร์นี่ใสกริกนะ Eco Mode Power Mode มีปลายแบบครบๆครับผมสภาพสวยกริบทั้งคันจริงๆนะคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบที่สนใจนะครับสามารถนะติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างด่วนๆได้เลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มจริงๆคุณผู้ชมดูในส่วนตัวเบาะนะครับที่พักแขนนะครับผมเห็นไหม ใหม่กริกเลยนะครับช่องใส่แก้วใส่แก้วนะมีปลายแบบครบๆเลยคันนี้สภาพสวยคัดเกรดเองจริงครับผมสติ๊กเกอร์ Prerunner มีมาแบบครบๆนะครับ แม็กไลเนอร์ตาโลโก้ Toyota มาชัดมาคมนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าของแท้ของเดิมจากศูนย์แน่นอนนะ ไฟท้ายนะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าว รอยหักครับผมตาโลโก้ Hilux ตาโลโก้ตัว E ตาโลโก้ Revo มีไฟแบบครบๆนะในส่วนของตัวกันชนด้านหลังทุกอย่างนะพรีเมียมสุดๆคุณผู้ชม สภาพสวยกริบเลย ใครชอบใครสนใจนะครับสำหรับ สอง สี่ E พัทคันนี้สงวนราคาขายเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเบาๆ ผ่อนชิวๆนะครับ อยู่เลทนะ แปดสี่งวดนี้ไม่ถึงหมื่นนะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ คันต่อไปนะครับ ปรับนะครับผม ปีขึ้นมาอีกปีหนึ่งนะ ตัวนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า นะ สภาพสวยกริบไฟหน้าโปรเจกต์นะครับผมและกระจังด้านหน้ามาหล่อเหมือนกัน ตัวนี้คือโฉมเดียวกันเลยคุณผู้ชม ได้ในราคา ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับผม บอกเลยว่าคันนี้เกินคำว่าคุ้มอีกหนึ่งคันนะ สภาพสวยกริบแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าต่อการซื้อจริงๆนะครับ ได้เป็นสีขาวด้วยนะ ตัวนี้นะครับบอดี้ภายในทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะคุณผู้ชม เดี๋ยวพามารับชมภายในกันสักนิดนึงนะ ตัวนี้นะครับภายในนะสวยกริบนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะ หน้าจอพร้อมกล้องถอยนะครับ หัวเกียร์บอกเลยว่าใสสวย cool box กล่องเก็บความเย็นในรถ มีไปเรียบร้อยครบๆคุณผู้ชม ตัวนี้บอกได้เลยว่าหล่อเหมือนกันนะครับ ใครชอบปี สิบเก้า นะครับ ราคาเท่ากันแตกต่างกันที่ตัวเลขไมล์เนาะก็ถือว่านะครับ ตัวนี้ก็ทดแทนมาด้วยราคาที่ค่อนข้างที่จะย่อมเยา ซื้อในราคาปี สองพันสิบแปด นะครับ โอ้โห คุ้มค่ามากนะ เอาไปใช้ยาวๆคุณผู้ชม ใครชอบใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อนะ ที่เบอร์ด้านล่างด่วนๆ ตอนนี้ได้เลยนะครับ เรามีรูปเพิ่มเติมนะครับให้ผู้ชมรับชมแน่นอน คันนี้นะครับพรีเมียมอีกหนึ่งคันนะ สองจุดแปด ตัว G คุณผู้ชม สองจุดแปด ตัว G เกียร์ออโต้นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์หลักหมื่นนะ คันนี้ใครได้ไปเกินคำว่าคุ้มแน่นอน เพราะออกห้าง ป้ายแดงนะครับ ตัวนี้ขายถึงล้านสองเลยคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่ที่เรานะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เกียร์ออโต้ สุดยอดของความคุ้มจริงๆนะ ในส่วนของตัวนะครับ สีเหลี่ยมมุมคมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าใหม่สวยมากๆนะครับ เรือนไมล์เป็น เอ็ม ไอ ดี นะครับ มาพร้อมในส่วนของตัว multifunction cruise control นะครับ Push Start Smart Entry Air Auto จอกล้องถอยนะครับ หัวเกียร์บอกเลยว่าสายสวย Eco Mode Power Mode มีไปครบๆนะครับ ตัวนี้ได้ Airbag ด้วยนะ อ่า Airbag มาครบนะคุณผู้ชมนะ เจ็ดจุดนะครับผม ในส่วนของตัว cool box มาครบหมดเลย เก๊ะใส่ของบอกเลยว่าใหม่กริกเลย ได้เบาะหนังเบาะฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้านะครับผม คันนี้คุ้มจริงนะครับ พร้อมออปชั่นนะครับ ก็คือแอร์หลังนะ โอ้โห ตัวนี้มาครบนะ ที่ใส่แก้วน้ำนะครับ ตัวนี้หุ้มหนังหมดนะ สภาพสวยเดิมคุณผู้ชม คันนี้เอาไปใช้ยาวๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน ตัวนี้ได้เป็นสติ๊กเกอร์ diff lock สี่คูณสี่ไปก็ครบนะครับ ในส่วนของตัวด้านหลังไฟท้งไฟท้ายนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับ ในส่วนของตัว สแตนเลสด้านหลังเนี่ยกันชนเนี่ยเดิมโรงงานเลยนะครับมาจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคุณผู้ชม ใครสนใจนะครับผมสำหรับนะ Revo สี่ประตูนะครับผมผมว่าไม่ควรมองข้ามนะ ที่บริษัท Thor Auto ของเรานะครับบอกเลยว่ามีทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกแบบแน่นอนอันนี้แค่เป็นส่วนหนึ่งนะขออนุญาตคัดแค่เฉพาะตัวเด็ดนะในคลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าคลิปต่อไปนะครับผมเราจะรวมรุ่นไหนนะยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับผมคันต่อไปคุณผู้ชมยังไม่หมดแค่นี้นะครับคันนี้นะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง นะตัวนี้ สองสี่ เอ็น ที นะครับผมมาครบออปชั่นเต็มลำแน่นอน ไฟหน้าโปรเจกต์นะครับผมและ daytime มาครบนะกระจังด้านหน้าได้เป็นหน้าหมูป่าหน้าใหม่นะครับผมช่องลงช่องลมทุกอย่างนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักแน่นอนนะครับสีเหลี่ยมมุมสันเหลี่ยมตัวรถ บอกเลยว่าใหม่สวยสุดเลขไมล์แสนต้นเท่านั้นคุณผู้ชมโอ้โหนะ ภายในนะยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคุณผู้ชมนะแต่ว่านะครับผมได้ตัวสมรรถนะการขับขี่ในช่วงล่างที่ดียิ่งขึ้นนะครับและพวงมาลัยเป็น multifunction เต็มสองฝั่งนะสำหรับตัว เอ็น ที เริ่มต้นนะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรีบจับรีบจองหน้าจอได้เป็นแบบใหม่นะครับ Android Auto Apple CarPlay ใช้ได้ก็ครบคุณผู้ชมคุ้มค่าต่อการซื้ออีกแล้วนะคันนี้หัวกงหัวเกียร์ใสกริก Eco Mode Power Mode มาครบนะครับเกียร์ออโต้คุณผู้ชมส่วนใหญ่ตอนนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้หมดเลยตัวเบาะนะครับได้เป็นเบาะโพลีเอสเตอร์นะตัวนี้ไม่อมฝุ่นไม่อมน้ำนะครับคุ้มๆเลยนะที่พักแขนนะครับ ที่ใส่แก้วน้ำมาแบบครบๆนะ นี่สวยจัดเลย คันนี้น่าโดนนะครับคันนี้น่าโดน สติ๊กเกอร์ Prerunner นะครับผมมาครบนะไฟทงไฟท้ายดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมไม่มีรอยแตก รอยร้าวรอยหักแน่นอนนะครับผมสภาพสวยสดงดงาม กันชนด้านหลังนะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับเดิมๆเลยคุณผู้ชมใครชอบใครสนใจนะครับคันนี้นะผมว่าคุ้มมากๆ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมสุดยอดของความคุ้มเลย คันต่อไปนะครับบอกเลยว่านะครับคุณผู้ชมสุดจัดอีกแล้วนะครับคันนี้ได้เป็นสองสี่ตัวมิดครับผม โอ้โหสองสี่ตัวมิดนะปียี่สิบสองนะครับเลขไมล์แสนกลางนะ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้น่าซื้อตรงไหนนะคุณผู้ชมนะเกียร์ออโต้ครับผมและได้ตัวท็อปเบาะเป็นปรับไฟฟ้านะได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยกระจังหน้าอย่างเท่นะล้อแม็กอลลอย two-tone นะครับสุดยอดของความคุ้มแน่นอนนะครับผมคันนี้นี่เอาไปใช้กันยาวๆได้แน่นอนนะครับคันนี้นะไฟหน้านะครับผมโปรเจกต์นะครับผมอย่างสวยเลย daytime มาครบกระจังด้านหน้าช่องลมทุกอย่างไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักแน่นอนนะครับช่องลมอย่างสวยกริบนะมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมตัวนี้ออปชั่นแบบเต็มลำสุดๆเลยนะครับล้อแม็กนี่ได้อลลอย two-tone เงาวิ้งนะครับผมไม่มีรอยสักนิดนะเท่าที่ดูนะครับตัวฟงตัวฟิล์มนี่ติดเรียบร้อยรอบคันนะครับผมโอ้โหนี่ อย่างสวยนะ สีเหลี่ยมมุมคมสันตัวรถบอกเลยว่าคมกริบนะครับผมโอ้โหนะสุดจะเท่นะครับใครชอบใครสนใจนะครับผมจับจองด่วนๆนะครับติดต่อนะครับที่เบอร์ด้านล่างด่วนๆเลยนะคันนี้สวยกริบแน่นอน คันต่อไปครับผมคันนี้คันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอยู่ในโฉมปี สองพันยี่สิบ ได้ตัวเม็ดคุณผู้ชม ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เกินคำว่าคุ้มแน่นอนเพื่อนเขาไปแล้วนะหนึ่งคันคันนี้มาที่หลังนะครับกำลังรอเจ้าของอยู่นะจับจองกันด่วนนะอันนี้สภาพดีจัดเลยได้โฉมปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับเกียร์ออโต้นะคุณผู้ชมได้เป็นสีขาวนะครับสภาพด้านหน้าทุกอย่างบอกเลยว่าคมกริบล้อมงล้อแม็กนี่บอกเลยว่าเนียนตา ใครชอบใครสนใจนะสำหรับสีขาวอยู่แล้วจัดคันนี้ได้เลยนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สำหรับนี้นะครับหวังว่าจะครบถ้วนนะคุณผู้ชมใครชอบรุ่นไหนนะครับแบรนด์ไหนนะ ก็สามารถนะครับติดต่อเข้ามาก่อนได้นะตัวนี้นะครับเน้นไปที่ revo ตัวเด็ดนะครับของบริษัท Thor Auto เราใครสนใจนะครับผมติดต่อที่เบอร์ด้านล่างด่วนๆชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับ